อยู่ทางนี้พี่ทำงาน งานสวนทำไร ใช่ไหมอยู่นะ เก็บเงิน ไว้ไปใจเธอคืนมา เก็บเงิน ไว้ไปใจเธอคืนมา
<laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่ กาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยครับ คลองถมครับ แยกศรีบุญเรืองอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา หลังจากที่เสาแล้วนะ ผมก็ได้เอาผักบุ้งมา ลองขายวันแรก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ จาก สิบสอง มัดขายได้แปดนะ วันนี้ผมเอามาแปดมัดกำเดียวหมดเลยครับ ก็ถือว่า มีคนมาสนับสนุนจากการได้ประชาสัมพันธ์นะฮะ หลายๆท่านได้หันในเฟซก็มาอุดหนุนก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี่ตัวครับ กิจกรรมของเขาตอนนี้กำลังจะมีการต่อยอดนะ นี่ครับด้านหลังผมนี่ครับเป็นทีมงานจิตอาสานักดนตรีนะ อ่า นี่ครับคุณหลวงเจครับอัน น้องตั้มแล้วก็อันไอ้พงครับ ก็วันนี้ผมได้ นัด แต่ละท่านมาอู้ปรึกษาที่จะมาช่วยกันทำเป็น เวที entertain ให้กับการนำเวทีของเขาครับ เพื่อที่จะดึงดูดให้ มีคนมาแอลพอกาดเขานักขึ้นขยายช่วงอายุ นี่ จากคนใหญ่ก็จะได้ไหม ละอ่อนวัยรุ่นเข้ามาแอลพอกาดกันนักๆตัวนะฮะ วันนี้ครับ แม่หลวงครับสวัสดีครับนี่แม่หลวงประภาแก้วเอาอย่างมาขายครับวันนี
แม่หลวงขายผักบุ้งอารมณ์ดีพืชผักสวนครัว
้ นี่ผักบุ้งอารมณ์ดีนะ
นี่บะเขือส้ม
นี่บะเขือส้มบะเขือ
นี่บะเขือครับ ผักกาดมดละครับ
ผักกาดหมดแล้วนะฮะโอ้
มาอุดหนุนได้ทุกวันเสาร์นะเจ้า
นี่เขาจะได้เจอร้านของ
อากาศร้อนๆแต่ต้องกินผัดผักบุ้งนะเจ้าอย่าห้างให้อยากให้ตาหวานนะเจ้า
ครับ นี่ผักบุ้งอารมณ์ดี
เจ้า
นี
ของผู้ใช้เป็นผักบุ้งบุญนะ
่ เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพตัวเอง
มีหลายผักบุ้งนะครับ
เจ้า
แต่ที่แน่ๆในการนี้ทุกผักบุ้งมีคุณภาพหมด
เหมือนเดียวกันครับ
ครับนะปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
นี่ครับ
อันนี้น้ำมันป้าสกัดเย็นแล้วก็ข้าวอินทรีย์ครับ
ข้าวอินทรี
ข้าวปลอด
ย์ ครับ
สารพิษนะพี่หำเนาะ
นี่
หุงได้นึ่งได้
น้ำมันเป้าสกัดเย็นนะครับ
หอมฮันนี่
คุณสมบัติคือ
ชะลอความแก่
ชะลอความแก่
ต้านมีสารต้านอนุมูลอิสระและก็ช่วยลดความแก่ได้ตัวเองนะพี่หอมเนาะ
อ
กินืได้ทาได้อมบ้วนปากอ่ะ
ม ครับกินได้ทาได้
อ่า ครับ
หัวจรดเท้า
ครับอ่า
เท้าข้างนอกเหมือนกัน
ชะลอความแก่ที่สำคัญเลยค่ะเหมือนแม่หลวงเนี่ยแล้วก็ทำให้อารมณ์ดีด้วยค่ะ
ครับ อ่านี่ฮะ
ทุกอย่างต้องต้องอารมณ์ดี
โอ้ เนี่ยนี่ยิ่งได้ยินเพลงเนี่ยเริ่มอารมณ์ดีแล้วเนี่ย วันนี้เรามาทดลองซาวกันก่อนนะวันนี้มันมีดนตรียังมีเวทีเดียว อ่า
สักหน่อยเนาะ
แถมสักน้อยครับเดี๋ยวคงจะมีเวทีให้ละนะ
มีอย่างก็แนะนำได้เนาะ
ครับผม
ช่วยด้วยช่วยกันช่วยกันคิดให้ตำบลเข้มแข็งเนาะเจ้า
อ่า ครับนี่คือตลาดของชุมชนเฮานะฮะตำบลสีถ้อยครับ
เจ้า
นี่ครับ
อ่าผลิตภัณฑ์จากอ่าครัวเรือนตึงนั่นเนาะแบบได้ทำเป็นธุรกิจใหญ่แบบทำแบบปลูกและเหลือกินถึงเอามาขายนะก็คือเพื่อสุขภาพเนี่ยแหละเจ้า
ครับ ครับอ่า อ่ามาแล้วม่วนต้อยได้ไรได้กลับบ้านต้อยนะฮะนี่ แต่ละร้านโอ้ตอนนี้คือขาย หมดไปหลายร้านแล้วครับเนาะนี่ตะกี้
ป้าหลวงซีดมาซื้อผักบุ้งก่อนแล้วขายถูกอ่ะมาเร็วๆ
นี่ <laughs> นายอ๋อบหลวงซิดกลับมาล่ะ
หัวหน้าก็ซื้อบักเขือส้ม
แม่หลวงห้องแล้วบหลวงมาแล้วมา
อาทิตย์หน้าก่อนมาขายวันนี้มาละอาทิตย์นี้มาขาย อาทิตย์หน้าเอากาแฟมาขายละ
<laughs> เอากาแฟมาขายด้วยเด้ออ่า
จะได้ไหมกินเนื้อกาแฟนะ
เดี๋ยวถ้าถ้าเอากาแฟมาขายเนี่ยเดี๋ยวอันจะซื้อลิขสิทธิ์มาขายเองแล้วนะ
วันนั้นวันนั้นก็ได้ไพ่หมายนะ
<laughs> ฮะ
ตีงูอาทิตย์แล้วตีที่แล้วตีผ่านมาตี
ได้แล้วพันไปโอ้
จึงดอกกาแฟตีอย่าง
ครับนี่แล้วไม่หลวงนี่ยังกินครับนี่
ซื้อประกาศเจ้า
อากาศ
เจ้า
ครับอืม โอเคครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขึ้นไปแอลหาครับ
จีสู้กันหนาช่วงนี้
สุกแล้วครับมีมีวะ
ของ
เออมีมันบอกกี่เจ้าน่ะ
กินทนสายสเกาวันนี้เจ็บขายหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปแอลครับเดี๋ยวขึ้นไปแอล
เจ้า
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นไปแอลสวนลิ้นจีกัน นี่
ห้อนกะ แกหอมนะ
นี่ครับ นี่ก็เป็นตลาด นำวิถีของดีตำบลสีถ้อยครับพักกับมดไปหลายเจ้าแล้วครับ เฮโลโอ้ขายดีอยู่ก้า ได้อยู่เนาะโอ้มันจะว่ามันน้อยออกไปหมดแล้วกันนี่ สุดยอด อ๋อ นี่ครับ บันน้อยร้านนี่งามขนาดตะกี้ตอนแรกผมว่าจะยิบกล้องมาถ่ายแต่ ได้แค่ถ่ายรูปนะแต่ถ่ายวิดีโอผมได้หันละถ้าใครอยากหันเดี๋ยวเสาร์หน้ามาพอครับงามจะอีเลยนะฮะ ปลูกเองเนาะอ่านี่ครับ ตะกี้เต็มโต๊ะเดี๋ยวนี้โอ้โหหมดนะครับ ขายดีมาก
เออแปะ โทรให้เอามาเห็นมันเที่ยงแล้ว
นี่ครับ ผมถ่ายตอนตลาดเริ่มจะวายแล้วแต่ ตั้งนอกนะฮะของถมมันก็ยังมีขายของอยู่เรื่อยๆครับแต่พักเฮานี่
ใจอ่อนใจอ่อนนึกว่าจะมาได้ขายมันจะเหลืออย่างละมัน
นี่ เปิดเพลงตึมตึมตึมมาเริ่มเริ่มเนาะเออ
มันมัน มันเรียกลูกค้าได้ดีเนาะ
เนาะนี่ฮะเปิดลำโพงมาออกมากำเดียวผมได้คนมาลืมๆเลย เดี๋ยวถ้ามีดนตรีสดซ้ำให้นะไหมเนาะ
ได้
โอ้เนี่ยเก็บโต๊ะเร็วเลยนะก๋วยเตี๋ยวนี่นั่งเหงาเลยเนาะ
จ้า
นี่ฮะ กล้วยนี่ก็หมดละ โอ้ นี่ครับ
อย่าส่งกล้องกล้วยอ่ะ
ครับ นี่ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับมาช่วยๆกันเลยนะครับนี่
เออมันหมดอย่างพักบุ้งนี่เนี่ย
วันนี้หอมเหรียญนักกว่านี้นะ
ฮะ
หอมเหรียญนักกว่านี้
มันหมดอย่างพักบุ้งผมนี่
ไม่ คือมันหมดยังผมครับ
เอามากี่มัดวันนี้
วันนี้อยากจะบอกว่าผมเอามาแค่แปดมัดแล้วนะ มันหมดจูบแล้ว
หมดละ
ครับล้อล้อล้อมเดือนหนึ่ง
เออ มีอยู่แล้วก็แม่บอกมา แต่ที่นี่มาใจพอแล้วไอ้เนาะขายกันนี่ไง
ครับ อืม
ขายนี่ขายหอม
ครับ
หอมหมดเลย
หอมหมดละ
อ่า
เตรียมกะ ผมเตรียม ดินดินใส่นี่จ้ะ
เอาแล้วนักดนตรีเขาไปไหนละ ขาไหมโอเค อ่ะ เดี๋ยวถ้าขาไมค์มาเดี๋ยวเขาอาจจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากนักดนตรีเขาสักเพลงสองเพลงนะฮะเอาไว้เป็นออเดอร์ อย่าลืมนะครับ กาด ของผมมีการนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยและเดี๋ยวผมน้อยนะฮะเขาจะทำ เวทีดนตรีและมีนักดนตรีมา entertain ให้ตัวนะฮะสร้างสีสันให้กับตลาดของเขาอ่าถ้าจะได้ก็ไขแวะผ่านไปผ่านมาในอำเภอแม่ใจครับแยกสีบุญเรืองทุกวันเสาร์แวะเข้ามาแอลได้ครับมีอาหารการกินตั้งนอกเยอะแยะเลยครับแล้วถ้าเข้ามาในซอยเล็กๆซอยนี่นะฮะการนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยรอท่านอยู่ครับนี่ แม่ก้าทุกท่านก็นี่ฮะเอาของดีๆพักดีๆมา คอยบริการเดี๋ยวล้อขาไหม แล้วเดี๋ยวเขาจะมาฟังเพลงสักเพลงสองเพลงนะฮะ มาเจอกันคลิปหน้าครับผมได้ยังกิน ลาบจิ้นเนาะ <laughs> โอ้มได้ไปไหนอยู่บ้านนี่แหละดำหัวอยู่บ้านนี่แหละ
นี่ปีใหม่ไปยังไหนพ่อง เจ้านี่กับได้อันนี้เกาดำหัว
อ่า อื
ไปนะ
มโอเคโอเคครับ
วันนี้เก๋ของใครอ่ะ
เกมมากะอ่า